สวัสดีท่านผู้ชม นะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ พอกันเนี่ยมึงขึ้นที่เก่านะครับ เจเล่าเห็ดหยังล่ะเจ
ออมออมออม
ออมเป็นเจ
ออมน้องวัวค่ะ
ออมน้องวัวท่านผู้ชม
เจ๊จะใส่ผักอีเลิศผักอันนี้ใส่
นะครับ อ่าหากินยากเลยพี่น้อง
โอ้ยหากินยากเลยเนาะสดสดพร้อม
นะครับหากินยาก ครับ
แบบว่าบ่ได้ผ่านมือหนึ่งเลย
ไอ
ผ่านมือสอง
พี่สาวบ่าวเฒ่าแล้วพี่น้องยายจอย
ค่ะ
นะครับเออเออ
หมานเนาะ
เพิ่นเลี้ยงแล้วก็
เดี๋ยวเจ๊ถามแน่
นี่แหละ อืม
ตัวเธอคือตัวแม่
เพิ่นได้ลูกตัวแม่
ว้าย
อืม
หมานตัวนั้น
หมาน อ่อมน้องวัวท่านผู้ชม นะครับหากินยาก
มันแพ
แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักท่านผู้ชม
เมียน
ต้องใส่ผักหลายๆเจมานุ่มีผักยังไงเจ
อุ้ย
ใบชะพูผักอีเลิศ
ผักจะปู ผักอีเลิศ
ผักซีราว
ต้นหอม
ต้นหอมท่านผู้ชม
สามอย่างแต่ว่าบ่าวถามว่าคันใส่อีเลิศก็บ่ต้องใส่อีตู
อ่า อ่าแมนจะหอมอยู่แล้วท่านผู้ชม ใส่ผักหลายๆท่านผู้ชม
โทษเด้อขอใส่มือก่อน
อืม เอาเจ
อันนี้คือสิบ่มักน้ำหรอกติอุจุ
อุจุท่านผู้ชม
ใส่เบิดรถนะบ่าวเฒ่า โอเคนะ
ใส่กันหน่อย
ฮะ สิถามหาผักดิ
ทำหาผักดิ
เออ
อ่าใส่เจใส่มันยุบอยู่แล้วมันยุบอยู่แล้วท่านผู้ชม
ใส่เบิดซะ โอเคเนาะ
อืมเอานะครับจังไม่กินข้าวแรกน้ำกันได้พี่น้องเด้อ นะครับเจไอ้ยูหมอยยัง
ต้มปลาคอ
ต้มปลาคอไงใส่ล่ะ
คอใหญ่ มีไข่พร้อม
อ่า พี่น้อง
พูดน่ะ
ปาด ใส่ผักยังนี่เจ
ผักกระแยงและผัก
ใส่ผักกระแยงพี่น้องเอานะครับจังไม่กินข้าวแรกน้ำกันได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ นะครับอ่อมน้องวัวนะครับแล้วก็ต้มปลาคอใหญ่แม่ไข่ปลาคอหน้าแม่ไข่ ปลาคอสา
ปลาคอสา
แม่นานี่ปลาคอสาเจ
เฉพาะมันไม่ค่อยข้าวเนาะ
อืมเบิ่งไข่นะพี่น้อง
ข้าวดิ บ่บ่ได้เอาเอาเอาส่วนมาเนาะ
อ่ะเอาพอเป็นยังเจอ่ะเดี๋ยวจะมากินข้าวน้ำกันท่านผู้ชม
จ้า จ้าออมแล้ว
เจแล้วผุนละ
พักยกน่ะก็เอาแล้ว
ควบคุมหมออยู่นะครับผม มาท่านผู้ชม นะครับ
ตัดอะไรก่อนดีเนาะ
อ่อมน้องวัวท่านผู้ชมหมักไข่สายไงๆ
เนาะ
อ่าโอ้เป็นแซ่บหอม
อะไรตัวนี้ไข่สายใหญ่ๆเบาเท่า
อืม เอาท่านผู้ชมครับ คืนวันที่สาม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม มากินข้าวพ่อกันเวลากินข้าวคือเก่าท่านผู้ชม นะครับมากินข้าวน้ำบาวเถาน้ำเจลอตเตอรี่น้ำตะวิน ออมน้องงัวนี่ก็จะเป็นบ่าวเถาครับตะวินเจซิมเจซิมตะน้ำต้มปลามาเจ
แม่นแซ่บ
นี่ เอาทั้งนี้เจนี่โอ้ยอันนี้ก็ให้ตะวินคนคนละไข่พี่น้อง
<laughs> คนละไข่
คนละไข่ นี่
เอาแต่อย่าลืมหัวนะคะ
เอา หัวมาเจครึ่งหนึ่งนี่
นี่คุณไม่ได้มากินแม่หมูกับพ่อมา
พี่ หัว นับ
อันนี้ใส่จักหน่อยนะ
ต้มปลาช่อนใหญ่ใส่ผักกระแยง
กินไหนบอก
มาอันนี้ก็แจ่วพริกผงท่านผู้ชมมามามาอุ้ยมันนี่ไหม เจ๊ตักน้ำต้มมาใส่นี่จักหน่อย อืมนี่ท่านผู้ชมบ้านเฮา
ไม่ได้เติมน้ำปลาอยู่บ่บ่าวเฒ่าเฮา
บ้านบ่เป็นหยังบ้านเฮาเอาน้ำต้มมาคนใส่แก้วมาอีกเจ๊ พ่อนี่ท่านผู้ชม
เออแม่นอยู่เขาเจ้าเฮ็ดจังซั่นล่ะบ่าวเฒ่า
อืม มา อ่า นี่ ซ่อนนี่แหละท่านผู้ชมสดไอ้ พี่น้อง สดให้เบิ่งคำใหญ่ๆที่จริงเขาเหนียวคุยเอาได้ดิเนี่ยปุ่นนะเป็นพ่วงอยู่
แม่น
อืม เอาเจ๊บ่ได้บ่ได้หั่นเนี่ยบ่
หั่นอยู่
อืมเอาท่านผู้ชม อืม ครับ ไรพี่น้องอืม มาท่านผู้ชมมา มากินข้าวน้ำกันนะครับผม คืนนี้นะครับ เอฟ ซี กระถามกระรอดท่านผู้ชมนะครับจะพาไปรับชมไปฟังน้ำกันอชมพู่ได้อพี่น้องได้อ นะครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดที่ผ่านมาครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับผมเดินดีสู้งวดพี่น้อง นะครับ เพิ่นให้เด่นบนเด่นเจ็ดนะครับเลขเด่นเลขวิ่งเจ็ดบน นะครับจับคู่เพิ่นให้เจ็ดเก้า บอกเขาได้พี่น้องได้จับคู่ไม่เข้าล่างให้เด่นสาม นะครับจับคู่เน้นโค้งสุดท้ายสามเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดสามพี่น้องจับคู่บ่เขานับล่างออกสามหก นะครับมีเขามีหลุดนะครับท่านผู้ชม ย่ามเขาให้กับชื่นชมนะครับย่ามบ่เขาให้เข้ากับให้กำลังใจทุกเสี้ยนทุกอาจารย์ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับมาเจลุย มากินข้าวน้ำเบาเท่าพี่น้อง
แก้วซ้ำนี้
นะครับ ประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับเพิ่นว่าท่านผู้ชม นะครับคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบ่าวเฒ่ากินข้าวก้อนจังไปชมไปฟังน้ำกัน เอาท่านผู้ชมนี่ นะผู้มักนี่กับอาหารหากินยากท่านผู้ชม ลุยเจลุย นะ
จ้ะ
แซ่บเอานะครับผมเดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก้อนครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลาสองทุ่มครึ่ง นะครับตอนนี้อชมพู่อยู่ในสาย นะครับจะพามารับชมมาฟังกันครับงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับผมคลิปนี้นะครับอชมพู่บอกลงให้ เอฟ ซี เลยนะครับพี่น้อง ไม่ต้องรอตอนเช้า นะครับลงให้เลยนะครับตอนนี้อชมพู่อยู่ในสาย นะครับงวดที่ผ่านมาครับเหล็กเด่นมาทั้งบนทั้งล่างครับเด่นบนเจ็ด นะครับมาเจ็ดแต่ว่าจับคู่บ่เขาเด่นล่างสาม เน้นเจ็ดสามสามเจ็ดมาสามหกพี่น้อง นะครับ เหล็กเด่นที่ว่าเดินดีมีเขามีหลุดได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับย่ามเขาเขาก็ชื่นชมยามไม่เข้าเราก็ให้กำลังใจ นะครับแต่ว่า เอฟ ซี ก็รอกระถามกันเขามาหลาย นะครับเอาตอนนี้อชมพู่อยู่ในสายสวัสดีครับอชมพู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ่าวและคุณพ่อคุณแม่
ครับ
เอฟ ซี พี่บ่าวนะคะแก้มือค่ะ
ครับผม
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ่า เลขเด่นเลขวิ่งถือว่า
เนาะ
เดินดีถือว่าแม่นเนาะอชมพู่นะ
มันเลขวิ่งเลขเอ่อพวกนี้มันเนาะคนสายออกกำลังกายค่อนข้างน้อยมันก็ผู้ก็ถือว่าผู้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ
ครับ ครับ
เราก็อยากจะจับคู่ให้มันก็เฉียดฉิวได้แต่เสียวก็มันก็ไม่ไหวอ่ะนะคะ
<laughs> ล่างเจ็ดล่างเน้นให้เลยเจ็ดสามสามเจ็ด
ใช่ไหม
มันมาตัวเดิมนะอชมพู่เนาะอืม
อ่าฮะ ใช่
อ่าเอา
ออกปากเซียนค่ะหวยออกปากเซียน
ครับ ครับ
เอาเนาะงวดนี้เราพูดถึงงวดใหม่ดีกว่านะคะสิบหก
ครับผม
เมษายนนะคะ
ครับ
เนาะชุดแก้มือนะคะ
ครับ
เอาชุดเต็มกันไปก่อนนะอีกสามวันก็ลงโค้งสุดท้ายไปเลยนะคะ
ครับอชมพู่
ดึงลอตเตอรี่กันไว้นะคะคุณพ่อคุณแม่ขานะ
ครับ
ดึงลอตเตอรี่กันไว้เอาเนาะ วิ่งบนค่ะ
ครับ
วิ่งบนแปดกับศูนย์นะคะ
ครับ
อ่าสองแปด
สองแปด
สองศูนย์สองศูนย์
สองศูนย์
สี่แปดสี่ศูนย์
สี่แปด สี่ศูนย์
ห้าแปดห้าศูนย์ค่ะ
ห้าแปดห้าศูนย์ ครับ
ใช่ค่ะ เนาะ แล้วก็วิ่งล่างค่ะออกสายออกกำลังกายกันห้าล่างนะหกค่ะวิ่งหกนะคะ
ครับ วิ่งล่างหกครับ
ใช่ค่ะหกศูนย์หกหนึ่ง
หกศูนย์หกหนึ่ง
หกเก้าหกสอง
หกเก้าหกสอง
ใช่ค่ะนะฮะ
เลขเด่น เลขเด่นเลขวิ่งล่างนี้เม็ดเดียว
เม็ดเดียวค่ะ
ครับผม ยังไม่เน้นใช่ไหมครับ
ยังไม่เน้นค่ะ
อ่า
นะเอาไปดึงลอตเตอรี่กันไว้ก่อนสักหกเก้านะดึงกันไว้ก่อนเลย
อีก ดึงไว้ก่อนลอตเตอรี่ก็คือหกเก้าอ่า
ใช่ดึงกันไว้ก่อนนะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับอืม
ข้างบนก็ดึงกันอ่าเผื่อปุ๊บถูกรางวัลที่หนึ่งก็
นะครับ
สี่ศูนย์ดึงกันไว้ก่อนนะสี่ศูนย์กับห้าศูนย์ดึงกันไว้ก่อน
อ่า ชุดบนสี่ศูนย์นะอชมพู่ย้ำว่าถ้าใครอยากไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับผมอ่า ชุดล่างหกเก้านะครับชุดบนสี่ศูนย์อ่า นะครับผม วิ่งล่างเด่นล่างนี่คือหก หกตัวเดียว
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
หกตัวเดียวนะคะสายออกกำลังกายนะคะ
หกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกสอง
แต่อชมพู่ ใช่ค่ะอชมพู่ฟันไปที่แบบว่าหกอยู่หลักสิบนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะมีเจ็ดเจ็ดก็มาเสียบกันนะคะ
ครับ จะมาหกสามตัวเดิมอีกไหมอชมพู่
มีมีส่วนนะมีส่วนบอกตรงๆว่ามีส่วนมีส่วนเลย
อ่า ถ้าถ้าใครชอบหกสามก็ติดไว้นะเพราะอชมพู่เด่นให้หก
อ่า
อ่า
ใช่มีส่วนนะมีส่วนแต่เราพูดไม่ลงให้เท่านั้นเองมีส่วน
นะครับ ชุด ชุดล่างให้หยิบลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับชุดล่าง
หกเก้าค่ะดึงหกเก้ากันไว้ก่อนนะฮะ
หกเก้า อ่า หกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกสองนะครับท่านผู้ชม นะครับชุดบนเด่นแปดกับศูนย์ นะครับมีมีสองแปด
ใช่ค่ะ
สองศูนย์ สี่แปด สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าศูนย์ นะครับอชมพู่บอกว่าชุดบนเนี่ยหยิบลอตเตอรี่ไว้เลยสี่ศูนย์
ใช่
นะครับเผื่อมา
ใช่ดึงกันไว้ก่อนเลยนะฮะ
เผื่อมารางวัลใหญ่
ใช่เผื่อมารางวัลใหญ่ติดไว้
อ่ะอ่ะ มาดูมาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม ผู้อยู่ในสายนะครับอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ วิ่งบนนะครับเด่นศูนย์กับเจ็ดนะครับผม มาที่เจ็ดนะครับอชมพู่เน้นให้คือเจ็ดศูนย์นะครับมีเจ็ดเก้าจับคู่ไม่เข้านะครับอชมพู่บอกบอเข่าก็คือบอเข่าท่านผู้ชมนะครับวิ่งล่างเด่นล่างสามกับสองเด่นที่สาม นะครับเน้นโค้งสุดท้ายให้เจ็ดสาม สามเจ็ด นะครับมาสามหก หกสามท่านผู้ชมมาสามหก จับคู่ไม่เข้านะครับงวดที่ผ่านมาเลขเด่นเลขวิ่งถือว่าเดินดีถือว่าแม่นถ้าใครมีเลขติดแม่นๆจับมาใส่เลขเด่นอชมพู่ได้เลย นะครับอ่าอชมพู่ บอกไม่ต้องรอนานนะครับให้บ่าวเท่าลงเลยใช่ไหมครับคืนนี้อชมพู่
ปล่อยเลยค่ะปล่อยเลยค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อยากเห็น
อ่า
แนวทางของอชมพู่ก็โทรกันมาหลายท่านเมื่อไหร่จะปล่อยเมื่อไหร่จะปล่อยเลข
ครับ อ่า อ่าโอเคเอาแคปแคปหน้าจอท่านผู้ชมอชมพู่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อนะครับถ้าชอบนะครับเราก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่นะครับถ้าไม่ชอบ เบิ่งไว้ซื่อๆคือบ่าวเถาวาพี่น้องนะครับถ้าถูกใจเฮาจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับวิ่งบนนะครับเด่นบนแปดกับศูนย์นะครับชุดบนนะครับสองแปด สองศูนย์ สี่แปด สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าศูนย์นะครับใครอยากไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ชุดบนอชมพู่เน้นให้สี่ศูนย์ นะครับเผื่อมารางวัลใหญ่พี่น้องชุดบนเอาลอตเตอรี่ไว้ได้ นะครับเผื่อเราโชคดีได้รางวัลใหญ่วิ่งล่างเด่นหกเม็ดเดียว นะครับหกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้า หกสอง นะครับถ้าใครอยากจะไปหยิบจับลอตเตอรี่อชมพู่เน้นที่หกเก้า นะครับรอสรุปโค้งสุดท้ายอีกสามวัน นะครับชุดล่างถ้าใครไม่ชอบที่อชมพู่จับให้หาเลขติดมาติดหกได้เลยหกหลักสิบ ใครชอบหกสามก็ติดไว้ได้อชมพู่บอก อ่า นะเพราะว่า เอฟ ซี ก็รอกระถามกันเขามาหลายท่านผู้ชม นะแคปหน้าจอได้ไปน้องเด้อนะอีกสามวันอชมพู่จะ เน้นโค้งสุดท้ายให้นะครับผม แคปหน้าจอครับ ใกล้จะถึงสงกรานต์แล้วนะครับอชมพู่
ใช่ค่ะเนาะ
ครับ อ่า
เล่นสงกรานต์ไปด้วยได้เงินไปด้วยแล้วกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเนาะ
ครับ อ่า ให้ให้ลงเลยนะอชมพู่นะลงคืนนี้เลย ครับ
ลงเลยค่ะ
ครับ
ลงเลยค่ะเอฟ
เอฟซี
ซี จะได้ไม่ต้องโทรมาหาผู้บ่อยๆนะคะ
ได้ครับได้ อ่า
โทรทั้งวันเลยวันนี้เมื่อไหร่จะปล่อยเลขเมื่อไหร่จะปล่อยเลขช่องพี่บ่าวสักทีช่องบ่าวเฒ่าบอกได้ได้ได้
ครับ ครับผม ชุดบนเน้นตัวไหนนะอชมพู่ชุดบน
ให้ไปดึงลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็คือสี่ศูนย์นะข้างล่างก็หกเก้านะคะ
ครับ อ่านะครับผม
ดึงไว้ก่อนนะฮะ
อ่า
อชมพู่วางแปดกับศูนย์นี่หลักหน่วยนะฮะถ้ามีตัวเด็ดๆมาเสียบค่ะมาเสียบเลยนะฮะ
ครับ อ่า นะครับเอานะครับผมขอบคุณอชมพู่นะครับผมนะครับใกล้เทศกาลสงกรานต์นี้ขออวยพรให้อชมพู่มีความสุขนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ เช่นกันค่ะเช่นกันค่ะเช่นกันทุกทุกท่านนะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ เอานะครับท่านผู้ชมอ่าอชมพู่นะครับผมสายด่วนบอกให้บ่าวเฒ่าลงเลยเพราะ เอฟ ซี โทรไปถามหลายนะพี่น้องเนาะอชมพู่ลงให้แต่เลขเด่นนะครับเลขดับบ่ได้ลงนะพี่น้องเด้อนะครับเลขดับอชมพู่ว่าบอต้องเอาก็ได้เอาแต่เลขเด่นไป นะครับเอาเลขเด่นไปเลย นะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณอชมพู่นะครับผมขอบทุกขอบคุณทุกเสี้ยนทุกอาจารย์ทุกปูที่เปิดให้แนวทางมานะครับผม ย่ามเขาเฮาก็ชื่นชมด้วยพี่น้องเด้อย่ามบ่เขาเฮาให้กะกะให้กำลังใจ นะครับทุกเสี้ยนทุกอาจารย์เพิ่นอยากให้ทุกทุกเสี้ยนทุกอาจารย์นะครับเป็นแค่แนวทางนะครับบ่มีไผฮู้ว่าจะออกตัวใดพี่น้องถ้าเฮามักเฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ถ้าบ่มักคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆนะครับผมเออเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชม นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนทุกท่านนะครับผมให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยนะครับขออวยพรครับให้ เอฟ ซี ที่กำลังจะเดินทางมาช่วงเทศกาลสงกรานต์นะขอให้เดินทางโดยแคล้วคลาดปลอดภัยให้ร่ำให้รวยกลับมานะครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ